สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีกุมท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะท่านใดที่เกิดในลัคนากุมหรือเกิดในช่วงวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ถึงวันที่สิบสามมีนาท่านก็สามารถรับฟังคลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะชาวราศีกุมทุกท่านคะในช่วงวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า การงานการเงิน สุขภาพความรักของท่านช่วงนี้เป็นยังไงบ้างและท่านจะมีเรื่องเฮงๆเกี่ยวกับอะไรเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลานี้มารับฟังกันได้เลยนะคะอันดับแรกนะคะเรามาเริ่มต้นที่การงานของชาวราศีกุมกันก่อนนะคะการงานของชาวราศีกุมในช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะที่ท่านนะคะ จะได้ทำอะไรใหม่ๆจะมีงานใหม่ๆเข้ามาให้ท่านได้รับผิดชอบท่านใดที่ทำงานประจำท่านใดที่รับงานอิสระฟรีแลนซ์นะคะช่วงนี้จะมีงานใหม่ๆเข้ามานะมีผู้หลักผู้ใหญ่นำงานมาให้แต่ว่างานที่เข้ามาใหม่นะคะเป็นงานที่ค่อนข้างยากเป็นงานที่ท้าทายความสามารถของท่านพอสมควรนั่นก็หมายความว่า ในช่วงระยะเวลานี้นะคะชาวราศีกุมงานของท่านจะเพิ่มมากขึ้นและงานที่เพิ่มเข้ามานั้นจะเป็นงานยากงานหินเป็นงานที่ต้องใช้ความสามารถพิเศษบางอย่างสำหรับตัวท่าน มีมีคนเล็งเห็นความสามารถของท่านและเขาจะนำงานมาให้แต่ว่างานนี้นะคะเป็นงานที่ค่อนข้างยากละเอียด คือเป็นงานที่ละเอียดเผลอไม่ได้เผลอพลาดอะไรทำนองนี้ท่านจะต้องใช้ความสามารถแบบชนิดที่ว่าต้องมีสมาธิกับงานนี้มากๆนะคะแต่ข้อดีก็คือว่าช่วงนี้นะคะงานที่เข้ามาใหม่จะทำให้ท่านนั้น มีชื่อเสียง ผู้หลักผู้ใหญ่จะชื่นชม คนจะยกย่องจะมีคนนำงานมาให้มีคนเข้ามาให้โอกาสแน่นอนถ้าท่านทำงานประจำและรับงานอิสระและรับงานประจำเอ่อทำงานประจำรับงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำทำงานเป็นจ็อบจ็อบหรือรับงานอิสระฟรีแลนซ์ ทำงานเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหานะคะรีโนเวทต่อเติมช่วงนี้จะมีลูกค้าเข้ามาจ้างงานท่าน แต่งานที่เข้ามาไม่ง่ายฉะนั้นอย่าเชื่อใจคนง่ายเวลาที่ท่านจะรับงานต่อจากใครไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของงานประจำงานพิเศษหรือแม้แต่ รับงานต่อจากใครก็ตามรับช่วงงานต่อจากใครด้วยท่านจะต้องคุยเนื้อหารายละเอียดของงานให้ชัดเจนอย่าไว้ใจเขามากอย่าเชื่อ ในงานที่ท่านเห็น อย่าได้คิดว่า โอ้ยสบายงานนี้ง่ายนะคะ มันไม่ใช่นะ ช่วงนี้งานที่มองว่าง่ายจะมีบางอย่างซ่อนเร้นแฝงมาด้วย ฉะนั้นท่านจะต้องคุยเรื่องงานให้ชัดเจน และมักจะโดนคนเอารัดเอาเปรียบต้องพูดคุย ตกลงเรื่องผลประโยชน์ก่อนที่ท่านจะลงมือทำ ไม่เช่นนั้นแล้วท่านจะเจอคนเอารัดเอาเปรียบ งานยาก งานยากไม่แจ้งนะคะ รายรับบอกแต่เวลาทำมันจะทำให้ท่านนั้นเสียเวลาในการทำเพิ่มมากขึ้น ฉะนั้นท่านจะต้องคุยเรื่องงานให้ชัดเจนนะคะ อย่าเชื่อใจในสิ่งที่เห็น อย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่ได้ยิน จงถามรายละเอียดให้ชัดเจน เจาะลึกรายละเอียดในเรื่องนั้นๆให้เรียบร้อย แล้วท่านจะรอดปลอดภัยจากงานที่มาพร้อมกับปัญหาแต่ไม่ทราบ หรือ คนเอารัดเอาเปรียบ สรุปนะคะ การงานช่วงนี้ จะมีงานใหม่ๆเพิ่มเข้ามา มีดวงได้ทำงานยากงานหิน และมีงานแทรกงานเร่งงานด่วน มีงานที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ทำเข้ามา ฉะนั้นท่านจะต้องอย่าประมาทงานนะคะ ห้ามประมาทงาน งานไหนที่เร่งด่วนสำคัญให้รีบเคลียร์รีบจบ อย่าเอ้อละเหย ไม่เช่นนั้นแล้วท่านจะเหนื่อย เพราะช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงจังหวะที่ท่านไม่ได้อยู่นิ่งแน่นอน แต่งกับงานแน่นอน ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกุมภาพันธ์นี้ ฉะนั้นชาวกุมจงลุยให้เต็มที่แต่อย่าประมาทนะคะ ต่อมาในเรื่องของการเงิน ชาวราศีกุม ช่วงนี้ดาวหลายๆดวงมากองอยู่ที่ภพเรือนตนุหรือว่าตัวตนของท่านนะคะ ส่งผลให้ท่านนั้นค่อนข้างที่จะขยัน เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นในการทำงาน ท่านมีดวงได้เงินจากสิ่งเก่าๆเดิมๆที่ท่านเคยทำมา มีดวงได้เงินจากช่องทางใหม่ๆ ซึ่งท่านยังไม่เคยได้มาก่อน นะคะ หรือบางท่านช่วงนี้มีดวงได้เงินจากการแก้ไขปัญหา หรืออาจจะได้เงินมาในลักษณะได้อย่างเสียอย่าง สูญเสียบางอย่างและได้บางอย่างมาทดแทน นะคะ และที่สำคัญช่วงนี้ ตัวท่านเองจะเป็นที่มาของโชคลาภ ไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตามนะคะ ชาว ราศีกุมให้ท่านลงมือด้วยตัวเอง เพราะหนึ่งท่านเป็นคนที่ คือท่านจะเป็นคนที่ดูสง่า ดูเป็นคนที่น่าเชื่อถือ วาจาของท่านก็ คือ ท่านจะเป็นคนที่พูดจาชัดเจน ไม่อ้อมค้อมตรงไปตรงมา น้ำหนักคำพูดก็มีความหนักแน่น ส่งผลให้ท่านจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการพูดคุยนะคะ การพูดคุย การติดต่อต่างๆ จะประสบความสำเร็จนะคะ บ้านจะให้โชคให้ลาภ ท่านจะมีข่าวดีเรื่องบ้าน แต่ในขณะเดียวกันช่วงนี้นะคะ ก็จะมีเหตุการณ์ที่ท่านต้องใช้จ่ายเงินไปกับบ้านและครอบครัวเช่นเดียวกัน มีดวงได้รายรับเพิ่มมากขึ้นนะคะ มีเงินไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง มีโอกาสได้หยิบจับเงินก้อนโต บางท่านจะมีรายรับมากกว่าหนึ่งช่องทางด้วย แต่รายจ่ายยังคงสูง และสิ่งที่ท่านจะต้องระมัดระวังให้มากๆหนึ่ง ให้ระมัดระวังการให้คนอื่นกู้ยืมเงิน ต่อมานะคะ ให้ท่านระมัดระวังการซื้อสิ่งของ เพราะช่วงนี้ท่านจะมีเหตุการณ์ท่านต้องซื้อสิ่งของเข้าบ้านแน่นอน เพราะในบ้านจะมีข้าวของเครื่องใช้ชำรุดพังเสียหาย ไม่ได้พูดลอยๆนะคะ ท่านมีเกณฑ์ข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้านชำรุดพังเสียหายโดยที่ท่านคาดไม่ถึง หรือ ให้ระวังการให้คนอื่นกู้ยืมเงิน เพราะยืมไปแล้วเขาจะไม่คืน ถ้าท่านไม่ประมาทจะซื้ออะไรก็ตามดูให้ดีๆนะคะท่านมีดวงจะเสียเงินในส่วนที่ท่านไม่คิดไม่ฝันว่าจะเสีย ไม่น่าจะเสียก็เสีย ฉะนั้นท่านจะต้องระมัดระวังในสิ่งที่เตือนให้มากๆ ถามว่าอยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ไหมก็พอมีลุ้นนะคะ แต่ว่าอย่าเสี่ยงเยอะ เพราะดูๆแล้วช่วงนี้การเงินของท่านนะคะ จะได้มาจริงๆก็คือว่า ท่านจะได้มาด้วยความสามารถของตัวเองอลองลอง ตัวเลขที่เกี่ยวกับบ้าน ลองดูนะคะ แต่ว่าอย่าเสี่ยงเยอะนะ เพราะว่าช่วงนี้ท่านมีดวงได้เงินก็จริงนะ แต่ดูๆแล้วเงินจะมาจากงาน ท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขาย เจ้าของกิจการถ้ามีการเจรจาเรื่องการเงินจะสำเร็จ อ่าสำหรับในความรักความรักสำหรับคนโสดในช่วงนี้นะคะ ชาวราศีเมถุนอ่าราศีกุมขออภัยนะคะ เมื่อกี้ คุยเรื่องเมถุนไป ชาวราศีกุม ช่วงนี้คนโสด รักไม่ยุ่ง เพราะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตโสดกำลังสนุกกับการทำงานหรือการศึกษาเล่าเรียนนะคะ ท่านใดที่มีคู่ ช่วงนี้ท่านและคู่ครองอาจจะห่างๆกันนิดนึงไม่ค่อยได้พูดคุยกันมาก นอนห้องเดียวกันก็ไม่ค่อยได้พูดคุยกัน เพราะต่างคนต่างก็ยุ่งนะคะ เวลาก็ไม่ค่อยจะตรงกันต่อให้เจอหน้ากันก็ ไม่ค่อยได้พูดคุยกันรีบกินแล้วก็รีบออกจากบ้านอะไรทำนองนี้ แต่ข้อดีก็คือว่าไม่มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งนะคะ ถ้าอยากจะคู่ครองช่วยเหลือเรื่องอะไรเอ่ยปากนะ บางเรื่องเขาจะช่วยท่านได้ดีพอสมควร ในเรื่องของสุขภาพร่างกาย สุขภาพร่างกายในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ให้ระมัดระวังอาการเจ็บปวดตามส่วนต่างๆของร่างกาย เช่นเอวหลังคอบ่าไหล่นะคะ ต้นคอท้ายทอยเนี่ยบริเวณเนี้ยนะคะ เนื่องด้วยว่าท่านใช้ความคิดเยอะใช่ไหมคะ และออกแรงเยอะด้วย ไม่ค่อยได้พักผ่อนให้ท่านระมัดระวังสุขภาพร่างกายณส่วนนี้ สรุปท่านจะมีโชคลาภด้านการเงินนะคะ จะมีเหตุให้ท่านได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ ได้เงินพิเศษพิเศษ ซึ่งไม่ใช่เงินที่ท่านได้ ประจำในทุกๆวันหรือว่าทุกๆเดือนมันจะเป็นเงินพิเศษ ขออวยพรให้ชาวราศีกุมทุกท่านเฮงๆปังๆหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ